สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่10ข้อ9เมื่อซาอูลหันหลังจากซามูเอลพระเจ้าทรงเปลี่ยนจิตใจของซาอูลเป็นอีกแบบและหมายสำคัญเหล่านี้ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันนั้น สิ่งที่ซามูเอลแจ้งล่วงหน้าให้กับซาอูลทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาเหนือซาอูลเขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง พี่น้องครับพระเจ้าทรงเปลี่ยนจิตใจของซาอูลให้พร้อมสำหรับหน้าที่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่10ข้อ10และ11จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย เมื่อซาอูลกับคนรับใช้มาถึงกีเบอาก็พบขบวนผู้เผยพระวจนะ พระวิญญาณของพระเจ้าลงมาเหนือซาอูลด้วยฤทธานุภาพและเขาก็ร่วมทำนาย เมื่อคนทั้งปวงที่เคยรู้จักซาอูลมาก่อนเห็นเขาทำนายร่วมกับบรรดาผู้เผยพระวจนะก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุตรชายของคีชซาอูลเป็นผู้เผยพระวจนะกับเขาด้วยหรือ พี่น้องครับเมื่อซาอูลเผยพระวจนะต่อหน้าผู้คนพวกเขาก็เริ่มสงสัยในตัวเขายาวไปถึงครอบครัวของเขานะครับ พี่น้องครับในความสงสัยคนของพระเจ้าขอให้เราไม่ต้องกังวลถ้าพระเจ้าจะใช้เราพระองค์จะยืนยันพระองค์ด้วยหมายสำคัญของพระองค์และพระองค์มีวิธีการปกป้องคนของพระองค์แน่นอนนะครับ พระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ24พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ พี่น้องครับพระเจ้าทรงเปลี่ยนจิตใจของซาอูลเพื่อเตรียมเขาสำหรับงานของพระองค์แม้คนอื่นจะสงสัยแต่หมายสำคัญของพระเจ้าคือการยืนยันที่ชัดเจนพี่น้องครับเราเองก็เช่นกันถ้าพระเจ้าเรียกเราพระองค์จะทรงเปลี่ยนเราและใช้เราในทางของพระองค์อย่างแน่นอน พี่น้องครับไม่ต้องกังวลว่าจะทำได้ไหมเราจะดีพอไหมหรือมีความสามารถพอหรือเปล่าขอเพียงเราวางใจว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนเราแล้ว พระองค์จะนำเราสู่พระประสงค์ของพระองค์และทุกอย่างจะสำเร็จสมบูรณ์ในเวลาของพระเจ้าแน่นอนครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์และทรงยุติธรรมในพระองค์คือความชอบธรรม ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เลือกและเรียกเรามาเป็นคนของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเราที่พระทานเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์เลือกและจะใช้เราขอทรงโปรดให้เรามั่นใจในการทรงนำของพระองค์แม้ว่าจะมีผู้คนสงสัยให้เรามั่นใจในการปกป้องของพระองค์ว่าพระองค์ได้เริ่มต้นแล้วพระองค์จะเป็นผู้ทำให้สำเร็จเราขอบพระคุณสำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ขอทรงโปรดเมตตาเราจะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทำได้ทุกสิ่งไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ